Neither ใช้ยังไงหรือว่าคุณจะพูด neither ก็ถูกต้องเหมือนกัน ตัวนี้จะใช้ได้ใน 2 บริบท บริบทแรกก็คือใช้กับ 2 สิ่งแล้วคือปฏิเสธทั้งคู่ แล้วตัวนี้จะใช้คำว่า nor จำง่ายๆเลยก็คือ n กับ n ใช่ป่ะ neither nor ใช่ป่ะ แล้วคือตัวนี้จะใช้ได้ 2 รูปแบบคือเป็นประธานของประโยคหรือว่าอยู่ในประโยค อย่างเช่นเราจะเอาตัวอย่างจากคลิปที่แล้วมาทอมกับไบรอันมันไปเอากันเองเว้ยเราก็บอกว่า Neither Tom nor Brian is into women เป็นประธานของประโยคใช่ป่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วคือเราก็เอามันสองคนไม่ได้ใช่ป่ะ แล้วก็บอก I want neither Tom nor Brian ใช่ป่ะ บริบทที่ 2 คือการตอบรับที่เห็นด้วยในประโยคปฏิเสธ คือเหมือนกับ either แต่ว่ารูปแบบประโยคจะต่างกัน ก็คือ neither ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วยประธานก็คือ I ใช่ป่ะ แล้วตัว verb ตรงกลางเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประโยคที่ได้ยิน อย่างเช่น เพื่อนมาบอกว่าเธอเธอ I do not like Brian ใช่ป่ะ เราก็บอกว่าเห็นด้วย Neither do I do ใช่ป่ะ เห็นป่ะเขาใช้ do เราก็ใช้ do neither do I หรือว่ามีคนมาบอกว่า เฮ้ย I cannot stand Tom เราก็บอกว่า neither can I ใช่ป่ะ neither verb แล้วก็ I ก็คือประธานถูกป่ะ แล้วคือ verb ตรงกลางก็คือขึ้นอยู่กับประโยคที่เราได้ยินใช่ป่ะ อันนี้คือเป็นความรู้เพิ่มเติมคำว่า me neither อ่ะคือเห็นด้วยแบบในประโยคปฏิเสธอ่ะใช้ได้เหมือนกันแต่เป็นภาษาพูดคือไม่เป็นทางการเลย อย่างเช่นเพื่อนมาบอกว่า I don't like Brian me neither หรือว่า I can't stand Tom me neither มีอะไรลงมาเม้นกันแค่นี้แหละ